สวัสดีครับ สืบจากพระวันนี้นะครับ ผมจะอธิบายถึงบางขุนพรหมเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ เนี่ย ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆว่า เซียนเนี่ยเขาไม่อธิบายให้เราฟังนะครับ เนี่ยเห็นไหมที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่เซียนเขาประกาศซื้อประกาศขายกันเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นทรงนี้นะครับเป็นเนื้อประมาณนี้นะเนี่ยเป็นแก่ปูนแป้งโปะหนาๆเนี่ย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  ปูนแป้งโปะหนาๆเนี่ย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 กับองค์เนี้ย องค์เดียวกันเลยนะครับ สูตรเดียวกันเลยนะบางขุนพรหมนะ เพราะอะไรครับ เพราะว่า วัดระฆังเนี่ยเขาหาไม่ได้ เนี่ยเขาหาของวัดระฆังเนื้อแบบนี้ไม่ได้ พิมพ์เจดีย์เนี่ยไม่หาไม่ได้นะครับ เนี่ย เขาหาไม่ได้นะ เนี่ย เนี่ยวัดระฆังออกมาจากกุในพระบรมมหาราชวังเนี่ยเขาหาไม่ได้นะครับ นะเนี่ย อันนี้เป็นพิมพ์ไข่ปลาวัดระฆังเนี่ย นี่เขาหาไม่ได้เขาหาวัดระฆังไม่ได้นะครับเพราะเขาอยู่ในกรุนะ เนี่ยแล้วเขามาเจอบางขุนพรหมเนี่ยในปีสองพันห้าร้อยเนี่ยเขาก็เลยเอาบางขุนพรหมเนี่ยมาเป็นวัดระฆังนะมาเรียกกันเองนะผมไม่รู้ว่าได้รับอนุญาตจากใครหรือเปล่านะเนี่ย อาจยังไงถ้า ท่านไหนทราบท่านไหนรู้ว่าใครเป็นคนให้เรียกวัดระฆังก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับ อืมก็ต้องไปหาเอานะว่าใครเป็นคนเรียกนะเนี่ยหลายคนยังหลงประเด็นนะยังคิดว่าอันนี้วัดระฆังอยู่นะไม่ใช่นะ เนี่ย แตกต่างกันเลยนะครับดูดิ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับแตกต่างกันเลย คนละเรื่องกันเลยนะครับเนี่ยแล้วขอบก็ไม่เหมือนกันเนี่ยคุณดูดิ บางขุนพรหมเนี่ยเขาตัดมือนะครับเพราะเขาเอาบล็อกไปนะเนี่ยเขาเอาบล็อกของวัดระฆังไปเห็นไหมฮะขอบก็จะไม่สวย เนี่ยแต่ขอบวัดระฆังเขาจะเรียบเลย เพราะเขาทำถวายพระมหากษัตริย์นะครับเพราะฉะนั้นขอบจะต้องสวย เป๊ะเลยขอบเนี่ยเป๊ะเลยวัดระฆังเนี่ยขอบแล้วหลังเนี่ยหันมาดูดิ เห็นไหมขรุขระไม่สวยเนี่ยไม่เรียบเนี่ย เขาได้แค่พิมพ์ของวัดระฆังไปนะครับแต่บล็อกหลังเขาไม่ได้ไปนะ บล็อกหลังกับบล็อกขอบเนี่ยเขาไม่ได้ไป มันก็เลยไม่สวยเหมือนวัดระฆังนะดูเด่นไหม วัดระฆังเขาจะสวยเลยขอบเขิบหลังเหลืองนี่สวยเป๊ะหมดทุกอย่างเป๊ะหมดนะครับทำถวายพระมหากษัตริย์นะครับเราต้องนึกถึงข้อนี้ด้วยนะ นึกถึงข้อนี้ด้วยนะครับ ความสามารถเนี่ยคนเก่งในพระนครมีเยอะนะ คนเก่งๆในพระนครมีเยอะนะครับ ทำพิมพ์ได้สวยขนาดนี้แล้วเนี่ยจะให้สมเด็จท่านมานั่งมานั่งตัดขอบเอาเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแล้วนะครับ คุณต้องคิดเยอะๆนะ สมเด็จท่านนั้นรอบรู้ทุกอย่างนะครับ ช่างหลวงชั้นเอกก็รอบรู้ทุกอย่างนะครับ ทำพิมพ์ได้สวยขนาดนี้แล้วมานั่งให้ตัดมือเนี่ย เมื่อไหร่จะเสร็จครับถูกต้องไหมครับเออ แต่ถ้าบางขุนพรหมเนี่ยอันนี้ตัดมือแน่บางขุนพรหมเนี่ยตัดมือแน่นอนนะดูดิ เนี่ยเห็นไหมฮะขลุกขลักขลุกขระอย่างเงี้ย เหลือขอบก็เหลือขอบ บังคับพิมพ์มั่งไม่เหลือบ้างเนี่ยจะเป็นบางขุนพรหมเลยแน่นอนเลยชัดเจนเลยเนี่ย ความสวยงามก็ต่างกันเนี่ยเพื่อนดูดิความสวยงามก็ต่างกันนะครับเนี่ยเห็นไหม เออบางขุนพรหมตัดมือวัดระฆังตัดบล็อกบล็อกตัดในตัวนะครับอยู่ในตลับกด เนี่ย พอเราเห็นเนี่ยขอบไม่ค่อยสวยเนี่ย หลังก็ไม่ค่อยสวยเนี่ยบางขุนพรหมเลย แตกต่างกันเลยนะครับและทุกวันนี้ที่เซียนเขาประกาศซื้อประกาศขายกันอยู่นี่คือบางขุนพรหมนะคือพิมพ์นี้นะครับ เพราะเขาหาวัดระฆังไม่ได้ เขาหาวัดระฆังไม่ได้ครับ เนี่ยเขาหาวัดระฆังไม่ได้ เห็นไหมนี่คือวัดระฆังนะ นี่เห็นไหมทรงก็ต่างกันนี่บางขุนพรหม นี่บางขุนพรหม นี่วัดระฆัง นี่วัดระฆังเออนี่บางขุนพรหมเนี่ย แยกให้ออกนะครับนี่บางขุนพรหม อันนี้บางขุนพรหม เห็นไหมฮะย้อนยุคอ่ะอันนี้ผมเอาย้อนยุคมาบ้างนะดูนะ เนี่ยย้อนยุคเห็นไหมครับเนี่ยบางขุนพรหมเขาก็ทำย้อนยุคเขาก็ทำสีเห็นไหมฮะเนื้อสีน้ำตาลปี๊บเนี่ยนี่คือย้อนยุคของบางขุนพรหมนะ นี่คือย้อนยุคของวัดระฆังเห็นไหม เนี่ยเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วนะแต่เราไปหลงประเด็นตามเซียนกันเองนะครับ เห็นไหม นี่ย้อนยุควัดระฆังเห็นไหมครับ นี่ย้อนยุคบางขุนพรหมเห็นไหมครับก็ทำเนื้อเนี่ย ให้ให้เราเห็นให้เราเข้าใจง่ายอยู่แล้วนะครับ เออเพราะฉะนั้นเราอย่าไปหลงประเด็นนะ เนี่ยเห็นไหมครับเขาหาไม่ได้เขาก็เลยใช้บล็อกเนี้ย นะครับเป็นบล็อกแล้วเป็นวัดระฆังนะ โอเคนะครับเราอย่าไปหลงประเด็นตามนะ ถ้าเราจะหาวัดระฆังแท้แล้วต้องหาทรงนี้นะครับนี่ทรงนี้นะเนี่ยวัดระฆังแท้เนี่ย เออ โอเคนะครับ อย่างที่ผมบอกอ่ะเขาก็ไม่ได้อยากจะอธิบายให้เรารู้สักเท่าไหร่หรอกนะครับเซียนอ่ะ เออยิ่งเรารู้เยอะ มันก็ยิ่งทำให้ ให้พระหลุดเนี่ย มันยากขึ้นนะ เข้าใจนะครับ อ่ะเห็นไหมอย่างที่ผมเคยเคยบอกอยู่ตลอดผมบอกแล้วว่า เราอย่าหลงประเด็นตามนะเนี่ยคนละอย่างกันเลยเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะผมจะขยายเนื้อให้ดูชัดๆอีกทีนะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ อ่ะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ทีเนี้ยเพื่อนจะเข้าใจเลยเนี่ยจับต้องได้นี่ของแท้เลยนะครับ อันเนี้ยบางขุนพรหมแท้ๆเลยเพื่อนดูเนื้อเนี่ยเนื้อจะแห้งๆอย่างเงี้ยแต่พอเขาโดนมือเนี่ยมันจะชื้นๆ เนี่ยตรงไหนที่โดนมือเนี่ยมันจะชื้นครับ แล้วเดี๋ยวผมปล่อยวางไว้พักหนึ่งเขาก็จะแห้งเหมือนเดิม เนี่ยให้เพื่อนจดจำไว้เลยเนี่ย ผมไม่มีพระขายนะครับ ผมไม่มีพระขายนะผม ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาหลอกทุกท่านนะครับ เออ ให้เพื่อนจดจำเลยทรงแบบนี้เราจะไปหาที่ไหนมันหายากนะไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ เนี่ย เนี่ยแต่ถ้าพระปลอมเนี่ยเยอะแยะไปหมดแต่ถ้าทรงอย่างเงี้ยเราจะไปหาที่ไหนเนื้อแห้งอย่างเงี้ย เพื่อนดูดิดูรายละเอียดดิเห็นไหม และข้อมูลที่ผมลงไปให้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นข้อมูลที่เลื่อนลอยนะ เออ สามารถตรวจสอบได้นะครับหลังจากที่ผมลงข้อมูลไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆไปหาข้อมูลตรวจสอบได้ได้ทุกที่เลยทุกที่เลยนะครับ ผมจะไม่เน้นนะว่าให้ไปหาที่นั่นที่นี่ไม่ต้อง คุณข้อมูลที่ผมลงไปให้เนี่ยคุณไปสืบเสาะหาได้ทุกที่เลย นะครับ เออว่าจริงไหมเป็นอย่างนั้นจริงไหมเป็นอย่างนี้จริงไหม เออผมไม่มีหน้าม้านะ และผมไม่มีนอมินีนะครับ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมบางขุนพรหมก็ทำย้อนยุคเนี่ยเพราะว่าอะไรทำไมต้องทำสีนี้ย้อนยุคทำไมต้องทำสีนี้ก็เพราะว่าเขาเปิดกุมาแล้วเขาเจอแบบนี้นะครับ เขาเลยต้องทำแบบนี้เห็นไหมบางขุนพรหมเนี่ยเป็นอย่างนี้ เนี่ยที่ที่เซียนขายขายคุณอยู่ในยี่สิบห้าล้านสามสิบล้านสี่สิบล้านอะไรก็คือทรงนี้นี่คือบางขุนพรหมเออ นี่คือวัดระฆังนี่วัดระฆัง เห็นไหมครับนี่คือวัดระฆัง นี่คือวัดระฆัง เห็นไหมนี่คือวัดระฆังมันไม่ใช่ว่าหาได้ง่ายๆนะเนื้อแบบเนี้ย นี่ถ้าไม่ออกมาจากกุในพระบรมมหาราชวังนี่ไม่มีทางได้เห็นกันเลยนะ เนี่ย คุณไม่มีทางได้เห็นเลยนะครับ พระปลอมเนื้อจะดื้อๆด้านๆอันเนี้ยโดนแสงเนี้ยโอ้โหขึ้นเป็นเจ็ดสีเลย เขาทำจากเปลือกหอยเบี้ยนะครับหอยมุกนะ ที่แทนเงินในสมัยก่อนเนี้ย แล้วก็มีเปลือกหอยเบี้ย อยู่ด้วยนะผมเห็นนะอยู่ใต้อยู่อยู่ใต้พระเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยผมไม่ได้โกหกนะ เนี่ยมันจะมีเปลือกหอยเบี้ยอยู่ด้วย อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู แต่บางครั้งบางทีผมก็ไม่ได้อยากบอกนะเพราะว่าคนทำพระปลอมเขาก็จ้องอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นเนี่ยเปลือกหอยเบี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยเปลือกหอยเบี้ยเนี่ย บางทีผมก็ไม่ได้บอกรายละเอียดหมดทุกอย่างผมกลัวว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะหลงนะเดี๋ยว คนทำพระปลอมนี่ก็จ้องอยู่นะเนี่ยเปลือกหอยเบี้ยเนี่ย เนี่ยเศษเปลือกหอยเบี้ยเนี่ยบริเวณเนี้ยนี่นี่พระออกมาจากกรุในพระบรมมหาราชวังนะครับ เจ้าของพระท่านรับราชการทหารเรืออยู่นะ ในขณะนั้นเนี่ย คนที่ได้รับ พระจะกรุแตกจากวัดพระแก้วนะมีแค่ เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังกับทหารเรือเท่านั้นนะครับในขณะนั้นนะเนี่ยผมไม่ได้โกหกเลยนะ เนี่ยเห็นไหม เออ เนี่ยเนี่ยบางขุนพรหมเนี่ยที่เซียนรับซื้อกันอยู่อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดดูพิจารณาไปเรื่อยๆนะ เนี่ยเพื่อนจะได้เข้าใจขึ้นนะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยบางขุนพรหมเนี่ยเขาตัดมือแน่นอนนะครับ เขาได้แค่พิมพ์ไปนะเขาไม่ได้บล็อกตัดไปแล้วก็ไม่ได้บล็อกหลังไปด้วยเขามีบล็อกหลังด้วยนะเนี่ยบล็อกหลังเขาก็ไม่ได้ไปพอไม่ได้ไปแล้วเป็นไงเห็นไหมฮะ อ่าเขาก็ไม่เรียบหลังไม่เรียบมันต้องกดด้วยมือเห็นไหมมีรอยนิ้วมืออ่ะเพื่อนสังเกตดีจะมีรอยนิ้วมือเห็นไหม นี่คือบางขุนพรหมนะครับ นี่คือบางขุนพรหมนะดูดีๆจะเห็นรอยนิ้วมือเนี่ยเพราะว่าเขาไม่มีบล็อกหลังเหมือนวัดระฆังนะ เนี่ยแล้วข้างก็จะไม่สวยเห็นไหม เนี่ย เอออย่าไปหลงประเด็นนะครับ คุณไปถามได้เลยถามใครก็ได้นะครับ ผมไม่มีหน้าม้านะแล้ว ผมโชคดีอย่างหนึ่งนะที่ ผมไม่รู้จักกับเซียนนะ แต่ผมรู้จักกับเซียนเนี่ยผมก็ต้องมานั่งเกรงใจกันอีกนะครับ ก็เปิดเผยอะไรไม่ได้อีกเกรงใจกันไปเกรงใจกันมา สุดท้ายก็ ความจริงก็ไม่ได้ถูกเปิดเผยนะ โชคดีที่เราไม่ได้รู้จักเซียนนะเราสามารถพูดได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับไม่ต้องมานั่งเกรงใจใครนะ เนี่ยเห็นไหมครับนี่คือของแท้นะ เนี่ยแล้วจะไปหาที่ไหนอะเนี่ย พระผมไม่มีราคานะครับผมบอกก่อนนะพระผมไม่มีราคานะ ไม่มีราคานะครับ จุดยืนผมชัดเจนนะครับ ผมภาวนาบอกสมเด็จท่านตลอดนะว่าผมจะเปิดเผยความจริงเพื่อกู้ศักดิ์ศรีของสมเด็จท่านกลับมาให้ได้นะครับ แล้วก็กู้ศักดิ์ศรีของช่างหลวงกลับมาให้ได้นะครับ เพราะว่าฝีมือของท่านนั้น ที่หนึ่งในพระนครแล้วนะ สวยมากนะครับพระแท้เนี่ยสวยมากคนทำพระปลอมเนี่ยทำชุ่ยนะ เละเทะไปหมดเลยนะครับทำให้ศักดิ์ศรีของช่างหลวงท่านเนี่ยเสียไปด้วยเสื่อมเสียไปด้วยนะ แล้วก็หลักการสร้างเนี่ย สมเด็จท่านเนี่ยรอบรู้ทุกอย่างเลยนะครับท่านรอบรู้ทุกอย่างเลย เนี่ย อักขระ เลขยันต์ เลขศาสตร์โหราศาสตร์ ทุกอย่างจะต้องครบเป๊ะหมดนะครับ เลิกยามอะไรต้องเป๊ะหมดเลยแล้ว พระปลอมไปทำท่านเสียหมดเลยนะเนี่ยผมผมผมสัญญากับสมเด็จท่านไว้แล้วว่าผมจะต้อง จุดยืนผมชัดเจนนะพระผมไม่มีราคานะครับ ผมจะเรียกศักดิ์ศรีของสมเด็จท่านกลับมาเรียกศักดิ์ศรีเบญจรงค์กลับมา เรียกศักดิ์ศรีของช่างหลวงกลับมาให้ได้นะครับ เนี่ย สักวันหนึ่งคนทำพระปลอมต้องแพ้พ่ายไป โอเคนะครับ อ่ะเคลียร์แล้วนะเกี่ยวกับบางขุนพรหมกับวัดระฆังนะครับมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ เริ่มยาวแล้วนะครับ โอเคนะผมจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ เนี่ย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ